สวัสดีจ้า โอ้ โห โอ้โห ร้อนมาก วันนี้เราจะทำ เมนู แกงไก่ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่นะจ๊ะ แต่ว่ามื้อนี้ขัวไก่ก่อนพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวเราลงไปค่ะ ขัวไก่ให้มันสุกก่อนค่ะ แกงหน่อไม้ส้ม ต้องกดไว้ ทุกคนมาดูตอนเดือดแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่พี่น้อง หน่อไม้ก็สุกแล้วบัดนี้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดมากๆ ค่ะ ตอนนี้หม้อเดือดแล้ว เดี๋ยวผ่อนไฟลงจักหน่อย โอ้โห เดือดบุบๆ เลยพี่น้องคะ เดี๋ยวเราจะชิม แกงหน่อไม้ส้มนี่บ่ได้ใส่อิหยังหลายเด้พี่น้อง ไก่ก็นัวแล้ว หน่อไม้ส้มก็นัว ใส่ผงชูรสจักหน่อย สุดยอดเลยค่ะ นี่ใส่ผงนัวกับเกลือน้อยเดียว แต่ที่จริงแล้วหน่อไม้ส้มมันมีความเค็มอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราก็ใส่ไป เพราะว่าเราใส่น้ำหลาย เดี๋ยว อันนี้สูตรของทางร้านเรานะคะเด้อ <laughs> แอบใส่บักพริกจักหน่อย เพื่อความเผ็ด แล้วแต่สูตรผู้ใดค่ะ ค่อยล้างออก สุด ยอดแล้ว สุดท้ายค่ะ ใส่ลงไป เนี่ย นี่คือขั้นตอนสุดท้ายค่ะ สุดยอดแล้ว ใครมีลูกโดดก็เอาลูกโดดมาใส่ อู้พี่น้อง หอมขนาด มันหอมนะมันนี่แหละผักอีตู่นี่แหละ ปิดไฟได้เลย เดี๋ยวเร่งไฟขึ้นตอนสุดท้ายนะจ๊ะ แล้วเรามาดูตอนกินนะจ๊ะ พอแล้วจ้า พี่น้องคะ เดี๋ยวนี่แหละขั้นตอนสำคัญมาก ตอนตักนี่แหละจ้า ได้ล่ะ ตับหาตับด้วยนี่ หาตับ หาตับ ตับอยู่ไหนเนาะ ตับอยู่ไส โอ้ นี่นี่นี่ สุดยอดค่ะพี่น้อง เอาหน่อไม้ได้หลาย หน่อไม้นี่น่าเฮ็ดนะคะ ขายบ่น่ะ
ขาย
ขายอยู่จ้า ผู้ใดอยากได้นะคะ สั่งได้เลย
ขวดละ 10
สั่งได้ขวดละ 10 บาทนะคะ ชิม ชิมจ้ะ ขวดละ 10 บาทเด้อค่ะ น่าขาย หน่อไม้อยู่นา หน่อไม้สดๆ เอามาทำนะคะ ดองไว้จักมื้อน่ะ ประมาณ ดองไปเรื่อยๆ ค่ะ ประมาณ 2 อาทิตย์ก็ได้กินละ ชิม ประทับใจมาก อร่อย บอกเลยว่าแซ่บ แซ่บแฮง แซ่บนัว แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ค่ะ พี่น้อง น้าป่นปลาไว้ถ่า ปลาหยังน่ะ
ปลาเข็ง
ปลาเข็งจ้า ปลาเข็งก็คือปลาหมอนะจ๊ะบ้านเรา เฮ้ย เบิ่งผัก ผักเกษตร เข้ากันกับป่นปลาแฮง เข้ากันมาก แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ไผบ่เคยกินเนี่ย บอกเลยว่า ยังมีอีกหนึ่งผักนะจ๊ะ นี่ เข้ากันมาก อุ้ย คำใหญ่แท้อะ ปลาเข็ง น้าไปใส่เบ็ดมาจ้ะ ซดเข้าไป แกงหน่อไม้ เผ็ด